สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะฝ้ายก็มาหาย่าอยู่เฮือนนะคะ เพราะว่าย่านั้นมีภาวะน้ำตาลต่ำ เนื่องมาจากว่าย่าเพิ่นกินข้าวบ่ได้ค่ะ ก็คือว่าตอนบ่ายนี่พ่อได้มาเจาะน้ำตาลให้ย่าแล้ว แล้วก็ฝ้ายกับแม่ก็ซื้อข้าวซื้อหยังมาให้ย่า เพราะว่าแบบเพิ่นกินบ่ได้เนาะ น้ำตาลเพิ่นก็เลยตก เพิ่นเป็นเบาหวานนะคะ ตอนนี้ก็เลยกำลังเช็คเบาหวานอยู่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งนะคะ ว่าตอนนี้เช็คแนวใดนะคะ เจาะ
ได้ใส่ถ่านเดียวกัน
ขึ้นละลูก กินกลูโคสหนูเข้าไป
เออ ขึ้นละ
ขึ้น 274 บ่เป็นหยัง ถือว่าปกติ
โอเค
ในคนที่ได้กินข้าว
ถ้าการดูแลคนที่เขาเอิ้นว่าไฮโปไกลซีเมียหรือน้ำตาลในเลือดต่ำนี่ ก็คือว่าถ้าคนเป็นแฮงเขาจะเจาะทุก 2 ชั่วโมงนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเป็นบ่แฮงนี่สิเจาะทุก 4 ชั่วโมง อันนี้คืออีกประมาณ 4 ชั่วโมงมาเจาะให้ย่าใหม่นะคะ ก็น่าสิดีขึ้นล่ะ ไคแน่บ่ย่า
อันนี้พี่ขอไว้เด้อ เอาจังซี่ซะ
แล้วย่าบอกหนูเบิ่ง มื้อเช้าย่ามีอาการจั่งใดที่ว่าน้ำตาลต่ำน่ะ อาการ
มีแต่อยากนอน
มีแต่อยากนอนแม่นบ่
บัดนี้
นอนวิ่งแล้วว่ะ มาวิ่ง
บัดนี้มันก็บ่วิ่ง มันคือเหยียบ คือสิวิ่งสิ มันปวดอยู่นี่ ปวดอยู่นี่ ซ้ายนี่ มามันก็เป็นนั่นนี่ สิกินยาแก้ปวดบ่ แก้วิ่งบ่ เพิ่นก็ว่า
สาเหตุที่ย่าเป็นแนวนี้เพราะย่ากินข้าวบ่ได้ ย่าเจ็บแข้วแม่นบ่ ค่ะ หลังจากที่ดูแลย่าเบื้องต้นนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะ ที่ญาติพี่น้องอาจจะมีโอกาสเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ก็คือ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเบาหวานเนาะ เพิ่นกินข้าวบ่ได้บางเทื่อจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็อาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะ เมื่อย วิ่ง บางเทื่อก็วิ่งวิ่งวิ่ง คือย่าโดให้ฟังเนาะ ก็ให้เจาะน้ำตาลเบิ่ง ถ้าน้ำตาลต่ำ น้ำตาลต่ำนี่ประมาณเท่าใด ก็ประมาณต่ำกว่า 70 นะคะ ให้เพิ่นกินลูกอม 2 เม็ด หรือว่าจะเป็นน้ำผึ้ง 3 ช้อนก็ได้ค่ะ อันนี้คือการรักษาแบบเบื้องต้นนะคะ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็เจาะน้ำตาลเพิ่นเบิ่งอีกรอบนึงว่าน้ำตาลเพิ่นขึ้นบ่ ถ้าน้ำตาลเพิ่นขึ้น เฮาก็คอยประคับประคองอาการนะคะ ก็คอยส่องเบิ่งเนาะว่าอาการเพิ่นเป็นจั่งใด 2 ชั่วโมงนี่คืออาการหนัก เฮาตรวจซ้ำอีกทุก 2 ชั่วโมง หรือว่าถ้าเกิดอาการบ่หนักแฮงก็ตรวจซ้ำทุก 4 ชั่วโมงนะคะ ค่าตรวจเลือดหลังจากที่เฮากินพวกน้ำตาล น้ำหวานเข้าไปก็คือต้องมากกว่า 200 นะคะ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝ้ายก็มาขอแชร์ มาขอแบ่งปันวิธีการดูแลผู้ป่วยที่น้ำตาลต่ำไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือตกใจแฮง ก็คือตอนนี้คือใจคือยังเต้นอยู่ เพราะว่าถ้าสมมุติน้ำตาลต่ำแฮงๆอะค่ะ เคยเจอว่าน้ำตาลต่ำกว่า 20 บางคนคือนอน ICU เลยนะคะ เพราะว่ามันช็อกอะค่ะ บ่ฮู้ว่าจะอธิบายจั่งใดดีเนาะ ก็คือตอนนี้ย่าฝ้ายก็ดีขึ้นแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ